สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิ กันทรลักษ์คนผู้ฮ้ายคือเก่าค่ะ นางลิสิมาบอกสู่ฟังว่า ไปอยู่เขมร 1 ปี 3 เดือน พ่อใหญ่ส่งเงินให้ลูกทุกเดือนเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้ให้นางลิทุกเดือน แต่ว่าเฮาอยากกินของจอกๆ แจ๊กๆ 200-300 พ่อใหญ่ก็ให้เงินไปซื้อเนาะค่ะ แต่บ่ให้เงินนางลิเนาะค่ะ นางลิสิมาบอกว่าไปอยู่เขมร 1 ปี 1 ปีกับ 3 เดือนเนาะค่ะ ปีกว่าๆ ตอนนี้นางลิก็ถึงไทยแล้วเนาะค่ะ นางลิอยู่หม่องกักตัวค่ะพี่ๆ ที่กักตัวเป็นบังกะโลของเกสต์เฮาส์เนาะค่ะ ทางศรีสะเกษเพิ่นจัดไว้ให้เนาะค่ะพี่ๆ ก็จะเป็นกันนี้นะคะ ห้องก็จะเป็นห้องลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวนางลิสิรีวิวห้องไปนำเนาะค่ะ นี่ก็เป็นห้องนะคะ นี่ก็ของนางลิที่นางลิได้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็จะให้เฮาเอามากักไว้อยู่นี่ ซึ่งบ่ให้เฮาขนกลับบ้านเนาะค่ะ มันก็เป็นห้องทางการเพิ่นไว้ให้เฮากักตัวเนาะค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะ นางลิก็ไปรอรับอยู่ชายแดนเนาะค่ะ ได้ชายแดนช่องสะงำ อันน้านางลิกับลูกนางลิก็ไปรอรับอยู่ฝั่งชายแดนช่องสะงำ อุ้ย ตื่นเต้นมากค่ะ ขาออก แล้วนางลิเว้าถึงขาออกก่อนค่ะ ขาออกก็ตื่นเต้นมาก ใส่ชุดขาวนะคะ ทีมงานเพิ่นตรวจคนเข้าเมือง เพิ่นก็สิใส่ชุดขาว คือในโทรทัศน์ คือยานอวกาศจั่งซั้นเลยค่ะ ก็สิมีสเปรย์ใหญ่ๆ ทั้งตำรวจทหารเต็ม อุ้ย วุ่นวายไปหมด สนุกมากเลยค่ะ ทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดงานแบบกะลิ นางลิไปเอาหนังสือเดินทางจากสถานทูตมา แต่ว่าเพิ่นให้นางลิตรวจ ตรวจอิหยังพี่ๆ ตรวจโควิดก่อนออกนอกประเทศ นางลิบ่ได้ตรวจค่ะพี่ๆ บ่ได้ตรวจ แต่ว่า เพราะว่านางลิเป็นคนไทย เพิ่นก็เลยทางการเพิ่นก็เลยให้เฮาออกมาได้นะคะ ทางรัฐบาลเพิ่นเลยอนุโลมให้เฮา เฮ็ดเรื่องให้เฮาออกมาได้ แล้วก็มากักตัวเอาอยู่นี่ 14 มื้อ พอมาถึงนี่เขาก็สิมีคนมาจากชายแดนมาส่งเฮาอยู่พาบังกะโลอีก 1 ชั่วโมงครึ่ง อุ้ย เหนื่อยมากค่ะพี่ๆ เขาก็มีนี่แหละ มีข้าว นางลิก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็มีข้าวมีหยังให้นางลิกินเรียบร้อย แล้วก็ให้อุปกรณ์อันที่วัดไข้มาวัดไข้เนาะค่ะ นี่อัปเดตโควิด อัปเดตก่อนที่มาถึงห้องกักตัวนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากพนมเปญมาช่องสะงำ 12 ชั่วโมงค่ะพี่ๆ มาตั้งแต่ 9 โมงเช้า มาถึงช่องสะงำตอนดึก ตอนจักทุ่มบ่ฮู้ ได้มาพักอยู่โรงแรมแถวช่องสะงำ พอยามเช้าก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกด่านเลยค่ะ นั่งถ่าอยู่ในด่าน เพราะว่านางลิบ่มีใบโควิด เพิ่นก็เลยเฮ็ดเรื่องเฮ็ดหยัง ยื่นนะ ยื่นเรื่องให้ เจ้านายเพิ่นมาเฮ็ดเอกสารเฮ็ดอิหยังให้เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็พานางลิ เพิ่นบริการดีมากค่ะพี่ๆ ทุกคนใจดีมาก ม่วนมาก สนุกมาก แต่ว่าเหนื่อย ตอนเดินทางมาเหนื่อย เพิ่นบ่ให้นั่งข้างใน เพิ่นย้านโควิด เพิ่นได้นั่งข้างนอกรถนะคะ นั่งข้างนอกรถ นั่งข้างนอกรถร้อน คือแต่สิเป็นลมหอบหืดสิขึ้นค่ะพี่ๆ <coughs> กินข้าวนี่ก็เซาเมื่อยแล้ว พอมีแฮง ในห้องก็มีแอร์นำค่ะพี่ๆ แต่ว่าทันได้อาบน้ำ จักหน่อยก็สิอาบน้ำค่ะพี่ๆ นั่งอัดคลิปเว้าถึงการอัปเดตการเดินทางจาก ออกด่านจากช่องสะงำนะคะ ทางด่านให้ไทยเพิ่นดูแลดีมาก แต่ว่าเฮาต้องเดินทางมาเอง มาด่านเอง ยาก แล้วก็เมื่อย ไกลมาก 12 ชั่วโมง บ่แม่นเล่น นั่งรถต่อเดียวเลยค่ะ ยาว เมื่อย รถก็เสือกแท็กซี่ประจำก็เอารถคันใหม่มารับ แอร์ก็บ่เย็นนำตานี่ นางลิเกือบตาย พอนางลิมาถึงพ่อใหญ่ก็มาส่ง อู้ ตื่นเต้นมากค่ะ อยากสิแบบกระโดดออกมาในชายแดนแล้วก็ว่า อู้ ฉันเป็นไทยแล้ว อยากสิแบบตื่นเต้น มีบรรยากาศ อู้ ลูกก็ไปรอรับ ลูกก็ตื่นเต้นเห็นแม่ ลูกก็ย้านโควิด พอย้านโควิด อันลูกก็ตื่นเต้น ย้านโควิด ก็บ่กล้าอยู่ใกล้แม่เนาะค่ะ ก็ได้แต่ยิ้ม ได้แต่แนมกัน อยู่กันห่างๆ ค่ะพี่ๆ มันคืออิหยัง มันคือในหนังเลยเด้ค่ะพี่ๆ อุ๊ย อันนี้มันตื่นเต้นมาก พอเฮามาถึงด่านเนาะ เพิ่นสิพาเฮาเซ็นนู่นเซ็นนี่ เฮ็ดให้เฮาทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เอาเฮาไปกักรอ เพิ่นก็ตรวจเฮา วัดเฮา เพิ่นก็ยิงเฮาจั่งซี้ เพิ่นก็ <laughs> เฮ็ดท่าหยอกท่ายิงอิหยังของเพิ่นนี่แหละค่ะ คือกับบท คือแบบเพิ่นเฮ็ดคือในโทรทัศน์อะค่ะ ตื่นเต้นแฮงค่ะ นางลิมาด่านมีนางลิคนเดียว คนเต็มเลยค่ะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แบบเจ้าหน้าที่เยอะมาก เพิ่นดูแลอย่างดี แล้วก็ม่วนมาก เพิ่นเว้าหยอกเว้าหยัง พอนางลิมาถึงชายแดนนะ นางลิก็มารับ นางลิสิบอกว่าพ่อใหญ่ นางลิไปอยู่ 1 ปีนะคะ โอ๊ะ นางลิมาบอกเลยว่า นางลิไว้บอกคลิปหน้าว่านางลิมาอยู่ 1 ปี พ่อใหญ่ให้จักบาทเด้อ พี่ๆ พี่ๆ ติดตามฟังเด้อค่ะ ไปอยู่เขมร 1 ปี 3 เดือน มีตังค์เก็บเท่าไหร่ แล้วได้ตังค์มากลับบ้านเรามาเท่าไหร่ พ่อใหญ่ให้หรือบ่ให้ พี่ๆ ถ้าเบิ่งเด้อ แล้วพี่ๆ คิดเอาส่ำนี้พอ ถ้านางลิบอกจำนวนเงิน พี่ๆ ต้องตกใจแน่นอนแล้ว พี่ๆ แล้วไปอยู่นางลิก็เว้า มันก็มีอิหยังหลายที่นางลิสิเว้า แต่ว่านางลิก็ไปอยู่แบบบ่อันนี้เนาะค่ะ ก็คือเนาะ เห็นๆ แหละ แบบอยู่ถูๆ ไถๆ เนาะค่ะ คือนางลิบอกในคลิปก่อน เป็นหยังคือต้องไปอยู่หั้นเนาะ พ่อใหญ่ถึง แล้วก็บ่เต็มใจอยากสิให้นางลิกลับ พี่ๆ บ่พา แค่ตรวจโควิด 100 ดอล บ่ยอมพาตรวจให้นางลิ เสียดายเงินค่ะพี่ๆ บ่ยอมพานางลิไปตรวจโควิด เดี๋ยวสิมาเว้าอีก อันนี้ก็สิมาเว้าคลิปหน้า อันนี้ก็มาอัปเดตการเดินทางให้พี่ๆ ฟังนะคะ แล้วก็อัปเดตห้องพัก ห้องพัก อันนี้แบบเป็นธรรมชาติเลยเด้อค่ะพี่ๆ แบบนี้เลย เว้านำเฮ็ดนำ แบบบ่มีการตัดต่อค่ะ แบบธรรมชาติมากเลย นางลิเป็นไทยเลยเด้พี่ๆ ฉันรู้สึกแบบ โอ้ย โล่งแฮง ฉันฮอดชายแดนเมืองฉันแล้ว ฉันสิตายสิหยังกะซ่าง กะตายอยู่นี่แหละ เฮือนซานฉันแล้ว คิดจั่งซี้เลยค่ะ เดี๋ยวนางลิกะคลิปนี้นางลิกะส่ำนี้เนาะค่ะ นางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นางลิ ไผเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เสียงดังๆ คือเก่าค่ะ มานิ่งมาดอง มานิ่งมาดอง เสียงดังๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ